และชื่นชมผลงานอันวิจิตรบรรจง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ของลูกหลานเกษตรกร
วันนี้เอ่อ
ผู้รังสรรค์และสืบทอดศิลปะช่างฝีมือของชาติไทย
เราก็
ในนิทรรศการภาพยิ่งใหญ่แห่งปี
จะมา ทำการ
ศิลป์แผ่นดินครั้งที่เจ็ด
เล่น Agar ที
ตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายนเป็นต้นไป
เอชนะคะ ตอนนี้ก็เล่นคนเดียวเนาะแล้วก็อันนี้ก็คงแบบเป็นคลิปแรกที่ออน
ณพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิต สำหรับผลงานชิ้นเอกในปีมหามงคลของปวงชนชาวไทยปีนี้
ได้เล่น นะคะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า
สถาบันสิริกิติ์มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพได้จัดสร้างอาคารริมโขง
เดี๋ยวป้ามาเว้ยเอาเอกสารไปให้เขาก่อน
มียอดทรงปราสาทเก้ายอด
อ้าว <laughs>
เป็นสถาปัตยกรรมเรือนยอดแบบไทยที่มีจำนวนยอดปราสาทมากที่สุด ท่าที่ปรากฏในประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นผลงานชิ้นแรกของช่างศิลปาชีพสถาบันสิริกิติ์
ให้ส่งไปแล้วไงใน ก็ชื่อไง ก็นั่นแหละเต็มแล้ว
สร้างขึ้นด้วยถาวรวัตถุประกอบด้วยโลหะและหินอ่อน
อ๋อ
มีการปิดทองประดับกระจก
อยู่สักหนึ่งค่ะ
และตกแต่งด้วยจิตรกรรมในส่วนต่างๆ
ค่ะ
ทั้งเรือนยอดถือเป็นอาคารวัฒ
อ่ะถือตัวก่อน
ติดค่ะ
บัตร
อยู่ที่สิบค่ะ
และเป็นหลังแรก ของไทย
ต้องถือก็ได้
โดยได้รับพระราชทานนามว่าเรือนยอดบรมมังคลานุสรณี
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงเรือนยอดที่สร้าง้ขึ้น
เอ ย เล่นคนเดียว
เพื่อเป็นที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ
จะมาดูเราจะมาโชว์สเต็ปการ์ดของน้องออนอู
ในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งใหญ่ กล่าวคือเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่หนึ่ง ตกใจค่ะ
ทรงครองสิริราชสมบัติครบเจ็ดสิบปีพุทธศักราช
โอ้ที่หนึ่งให้สกอร์ทำไมหนอ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสองจะทรงเจริญพระชนมพรรษา
ไหนครับชื่ออะไรครับว่ามา
เก้าสิบ พรรษา ห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
สาม คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ
อะไรนะเมื่อกี้เขาพูดอะไร
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อ่านี่นะ
และสี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วยนะครับ
ก็พวกแก๊งออนมันอยู่ไอ้โน่นกันหมดไงออนไม่อยากไปเล่นกับแก๊งแม่งคนมันเยอะ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมานั้นผมได้มีโอกาสเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
ใช่
เจ็ดสิบ ปีครองราชย์ประชารัฐร่วมใจพักป่ารักน้ำตามรอยพ่อ
ฮะ อะไร ไม่ไม่ไม่ออนอยู่เซิร์ฟหนึ่งไม่เอาออนไม่ไป
ณคลองบางสองร้อย ตำบลธรรมเสน
อ๋อ
อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นโครงการตามนโยบายรัฐบาล
ค่ะอุ๊ย
ที่ได้มอบให้กระทรวงกลาโหม
ใหญ่กว่าพ่อมาแล้ว
รับผิดชอบหลัก
อุ๊ยใหญ่กว่าพ่อมาแล้ว
ประชารัฐเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แดกอะไรเล่า อ่า
ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
แดกไม่ได
เป็น เจ็ดสิบ
้
แห่งการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ก็มันใหญ่กว่าพ่อ ก็มันบอกอยู่ว่ามันใหญ่กว่าพ่อ
และการรักสิ่งแวดล้อมเพื่อความอยู่ดีกินดีของพระสงฆ์นิกรชาวไทย โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริ
เอ้ ยฮัลโหลไปกันสิ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย
เอ้ย เจอแล้ว
ใช้ประโยชน์ด้านเกษตรกรรมปศุสัตว์
มากันทำยังอย่างแน่
และประมง นอกจากนี้เพื่อเป็นการสนองพระราชสาวนีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตามแนว
ว้าว
ป่ารักน้ำ
ขโมยสกอร์
ที่พระองค์จะทรงเป็นป่าที่ถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นน้ำ
โอ้ยข้างบนมีใคร นี่กินได้ไหม
โดยโครงการดังกล่าวนั้นได้ดำเนินการพร้อมกันทั่วภูมิภาคของประเทศครับ
กินได้ปะ ฮัลโหลไม่ตอบอ่ะ
ในโอกาสเดียวกันนี้ผมได้ปลูกต้นราชพฤกษ์หรือเรียกว่าต้นคูนนะครับต้นไม้ประจำชาติไทย
ตอบดิฮัลโหล รอที่หนึ่งอ่ะกินได้ไหมฮัลโหล
เป็นไม้มงคลที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยมีดอกเป็นพวงระยะสีเหลืองสด
โป๊ะ โป๊ะก็ได้
เป็นสีแห่งพระพุทธศาสนาและเป็นสีประจำวันจันทร์
ถามว่ากินได้ไหม อ๋อแสดงว่ากินได้สินะ โอเคได้
ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอเค
รวมทั้ง
งั้นแสดงว่า
ได้ร่วมปลูกหญ้าแฝกตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
งั้นแสดงว่าซี แซดวายเหงาตูดนี่คือตัวปลอมนะคะโอเค
ในการฟื้นฟูปรับปรุงและพัฒนาดินเพื่อให้มีความสมบูรณ์ แก้ปัญหาดินเสื่อมโทรมโดยใช้ระบบหญ้าแฝกซึ่งจะช่วยนะครับดินและน้ำซึ่งเราสามารถไปปลูกได้ในที่ลาดชันทั้งนี้เพื่อลดความเร็วน้ำฝน
อ่าโอเคได้งั้นแสดงว่าตัวปลอมนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าในการเล่นของเรา โอ้มันกำลังจะกินนั่นไงมันกินแล้วมันกินแล้วเออ
ป้องกันน้ำป่าไหลหลาก และลดการชะล้างแร่ธาตุในหน้าดินมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ
เอ้า ไม่กินอ่ะ
ประการที่สองคือปลูกเพื่อควบคุมร่องน้ำเสริมความมั่นคงในคันดิน
เอ้าทำไมเขาเอออะไรของเขาอ่ะ เขามาขโมยสกอร์ออนไปอ่ะ
ปลูกเพื่อรักษาความชุ่มชื้นในสวนผลไม้เป็นพืชคลุมดินตายไปก็กลายเป็นอินทรีย์วัตถุในดินต่อไป
เขาขโมยสกอร์ออนไปแล้ว
หรือสี่ ปลูกรอบขอบสระเพื่อกรองตะกอนดินและยึดดินให้ติดกันรอบๆขอบสระนะครับให้เกิดน้ำอันตราย
อ่า รู้สึกว่าข้างบนเมื่อกี้จะเจอที่หนึ่งนะคะ
เหล่านี้เป็นต้น นอกจากนั้นผมอยากให้ประชาชน ที่อยู่ใกล้ชิดแหล่งน้ำนะครับหรือคูคลองต่างที่ขุดลอกขึ้นมานั้นได้ช่วยกันปลูกหญ้าคลุมดินบริเวณตลิ่งริมคลองไปด้วย
งั้นเราก็ต้องหนีกันดีกว่าเนาะ เราหาหนีกันดีกว่า
ขณะที่หญ้าแฝกที่เราปลูกไว้นั้นยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่รากคือยังไม่ยาวนะครับยัง
มันไหน เนี่ยมันตายแล้ว
ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นักเพราะเราอาจจะต้องมีหญ้า
ใช่กินแล้ว ก็ตัวปลอมไงก็เล่นให้ไงเดี๋ยวเออ
ช่วยกันคลุมดินไม่ให้น้ำมันเซาะลงไปอีกนะครับ ขอฝากไว้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับได้ช่วยกันกำกับดูแลเอาความร่วมมือกันเป็นกลุ่มนะครับ
โอ๊ยใคร ใครคนเดิมเขามาได้ไง
ในพื้นที่ที่ใกล้แหล่งน้ำ
คนเดิมนี่มาได้ไง
เพื่อจะ ได้มีการเก็บ
โอ้ ข้างล่างมีตัวใหญ่นะคะเราลงไปไม่ได้
พืชต่างๆที่เราปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้พริก
อย่าลงไปดีกว่าเนาะ
หอมกระเทียมกล้วยอ้อย แล้วก็ไม้ยืนต้นเสริมไปด้วยอะไรก็ได้นะครับไม้โตเร็วบ้างอะไรบ้างที่มันอยู่ริมน้ำนะครับริมคันคูคลองต่างๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะได้มีคนดูแล นะมีคนมีน้ำนะครับ
เออละก็มันมีคนปลอมตัวเป็นออน
ดูแลน้ำเจริญโตเร็วได้ หากว่าปลูกในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำไม่มีคนปลูก
ใช่
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ตายหมดนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่จะเจริญเติบโตรอดได้จะต้องมีความสูงไม่ต่ำกว่า
ใคร ใครปลอมตัวใคร
เมตรนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ขอให้มีการ
ใครใครใครคนปลอมอะไร
ทำฝายชะลอน้ำนะครับ
ก็ของก็ของออนอะตอนแรกตอนนี้ตอนแรกออนใช้ชื่อว่าตัวน้อยใช่ปะล่ะ
พืชคลุมดินหรือต้นไม้ที่โตเร็วนะครับคลุมดินไว้ก่อนเพื่อเก็บความชุ่มชื้นไว้ แล้วเอาต้นไม้ที่สูงเมตรห้าสิบหรือสองเมตรไปปลูกใต้
ที่ว่าออนใช้ชื่อตัวน้อยอะ มันก็มีคนปลอมออนมาเล่น
ต้นเหล่านั้นนะครับหรือในพื้นที่ที่เราดูแลได้นะครับก็จะโต
แล้วทีนี้ออนก็เลยเปลี่ยนเป็นคนเอง
อย่างยั่งยืนนะครับต้นไม้
พอออนเปลี่ยนปุ๊บมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
ไม่นั้นปลูกไปก็ตายหมดนะ
มันก็ยังมีคนปลอมออนอยู่
เมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทีมนักกีฬาทีมชาติไทยหลายประเภท
ซึ่งออนก็ไม่เข้าใจว่าปลอมทำไมออนกากขนาดนี้ยังมาปลอมกันได้
ทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรี นำความสุขความภาคภูมิใจ
คือออนออนก็งง
มาสู่พี่น้องประชาชนชาวไทยแบบทั่วหน้าในโอกาสนี้ผมขอเป็นตัวแทนมาแสดงความยินดีและชื่นชม
เออออนก็กากออนก็เลยมีคนปลอมเว้ย
ทีมช้างศึกไทยนะครับนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ออนซุปเปอร์กากอะของออนอะซุปเปอร์กากเลยนะเว้ย
ในการคว้าแชมป์ คิงคัพ ที่ห่างหายไปนานเก้าปี
ที่จะบอกให้
เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีมหามงคลนี้
เขาชอบขอสกอร์เว้ย นางแกชอบขอสกอร์
สองในขณะที่ทีมชาติไทยหญิง
นางแกชอบขอสกอร์เว้ย
ยูยี่สิบเอ็ดนะครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีก็สามารถคว้าแชมป์ในการแข่งขันฟุตบอลเนชั่นคัพนะครับที่ประเทศมาเลเซีย
อุ๊ย เราเจอเอ่อที่ห้านะคะเราเจอที่ห้า
ได้อย่างน่าประทับใจ สาม ทีมนักตบสาวไทย
ซึ่งตอนนี้ออนอยู่ประมาณ
รุ่นหญิงนะครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศในรายการ
เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ
มองเทอร์ วอล บอลมาสเตอร์ สองพันสิบหก ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ตอนนี้ออนอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะผม
นับว่าบรรลุเป้าหมาย ในการที่เราจะยกระดับความสามารถหาโลกในที่สุด
อ่านี่นะคะเราก็มาเล่นของเราแบบคนเดียว ว้าย
ขอการันตีด้วยสี่รางวัลนะครับผู้เล่นยอดเยี่ยม
ว้ายตายแล้วว้าย
ทั้งตำแหน่งตัวรับฝ่ายความเร็วมือเซตตัวรับอิสระ เราต้องร่วมกันนะครับให้เป็นนักกีฬาของเรา
โอ้ซี แซดวาย นะคะเราจะมากิน ซี แซด วาย ตัวปลอมตัวนี้กัน
โดยเฉพาะยิ่ง ที่มีโอกาสเข้ามา
ถ้าเรากินได้
ในกีฬาโอลิมปิกในปีนี้ด้วยนะครับหลายประเภทด้วยกัน
มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเนื่องจากว่า เราอาจจะขึ้นไปอยู่ที่สามหรือที่สองได้อย่างทันทีนะคะ
เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยนั้นไม่มี
เพราะซี
ความเก่งกาจย่อหย่อนไปกว่าชนชาติใดในโลกนะครับรวมทั้งเรื่องของการ
แซดวาย ตอนนี้ตัวแบบเขาแยกตัวแล้วด้วยเนาะ ใช่
สร้างนวัตกรรมเพื่อจะสร้างชาติของเราให้เข้มแข็ง
เล่นได้เหรอก็เล่นดิตัวน้อยไม่ได้ใช้แล้ว
ครับในอนาคต ในเรื่องนี้เรามีผลงานของนักวิจัยไทยที่ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลในเวทีระดับนานาชาติ
ออนไม่ได้ใช้ตัวน้อยแล้ว ว้าว ตกใจนะคะเจอที่สอง
เช่น
โอ้โห
เครื่องใส่ความในหู
ด้านบนมา
สำหรับผู้พิการทางการได้ยินแบบชาร์จได้ราคาถูกแปดร้อยบาท
มาด้านบนมาตายแน่เลย
นำเข้าจากต่างประเทศราคาย่อมเยาครับเครื่องละหนึ่งหมื่นกว่าบาทครับ
ก็ปลอมสิใครๆก็รู้ว่าออนไม่ได้ใช้ตัวนั้นแล้ว
แผ่นใยไม้อัดจากขี้เลื่อยไม้ยางพารา
เขารู้กันหมดแล้วว่าออนไม่ได้ใช้ตัวนั้นแล้ว
สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานเป็นภาชนะบรรจุอาหารและของเล่นเด็กราคาถูกและปลอดภัย แล้วก็ใช้วัตถุดิบเหลือใช้ในประเทศครับเพื่อจะสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ขี้เลื่อย
ไอ้กัน เมื่อวานก็เล่นกับออนอยู่นะ
สามบรรจุภัณฑ์สำหรับการส่งออกลำไยสดโดยไม่ผ่านการรมซัลเฟอร์ไดออกไซด์ครับสามารถเก็บได้นานกว่าสี่เดือน
อืมพี่ไม่ได้เล่นเหรอ
และสี่เครื่องรีไซเคิล
ฮะ
ขยะ ขวดแก้วที่ใช้แทนทรายสร้างบ้านเป็นต้นนะครับเหล่านี้
ไม่รู้ถามก็ไม่ตอบ แต่รู้สึกว่ากับพี่ฝนนี่พี่ฝนไม่ได้สนใจมันแล้ว
หากเราช่วยกันคิดช่วยกันวิจัยช่วยกันพัฒนาต่อยอดนะครับแล้วก็ผลิตในประเทศได้มันก็จะเป็นสินค้าแบรนด์ไทยนะครับ
มันก็เลยแบบชิวๆหรอก อืม ก็ไอ้กันก็ชิวแล้วตอนนี้พี่ฝนไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเลยไง
ที่พอจะแข่งขันกับต่างประเทศเขาได้นะครับในโลกปัจจุบัน นอกจากนวัตกรรมที่เรากล่าวนั้นเรายังมีสิ่งของประดิษฐ์ของไทยอีกหลายรายการนะครับผมได้สั่งการให้
ดับดับดับ <laughs> ฮะ
สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ
อะไร
นะครับร่วมกับธุรกิจเอกชนไทย
ใครดักดำ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะช่วยกันดำเนินการส่งเสริมให้สามารถนำไปใช้การผลิตสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างคุณค่ากับประเทศ
บอกว่าดับดับดับกินพี่อ้วนได้ปะ กินได้ปะ
ทั้งในเชิงพาณิชย์และใช้ในชีวิตประจำวันเช่น
กินได้ปะ
การทำบัญชีสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมไทยมีหลายร้อยชิ้นแล้วนะครับ การปรับปรุงระเบียบให้หน่วยงานของรัฐสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมไทยได้ที่มีการผ่านการรับรองมาตรฐานแล้ว
เย้กางเกงในนี่ตัวปลอมอ๋อได้ใช่ไหม ค่ะ บอกแล้วนะว่าได้
สามคือการสร้างความยั่งยืนให้กับการวิจัยและพัฒนาในประเทศมีหลายประการนะครับไม่ได้พูดนะครับว่า
อ่านะฮะ เราจะมาเล่นตัวต่อไปกันดู
วิจัยวิจัยจะส่งเสริมแต่ไม่ได้ทำ
ซึ่งนี่มันไม่ใช่ตัวจริงแน่นอนออนรู้นะ
ในกิจกรรมปลีกย่อยเหล่านั้น รัฐบาลได้เตรียมการปฏิรูประบบวิจัยไทยใหม่ทั้งหมด
ออนรู้ค่ะว่านี่มันเป็นตัวปลอมนะคะ
โดยมีการจัดทำกรอบยุทธศาสตร์การวิจัยแห่งชาติ ยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
เล่นอยู่เซิร์ฟหนึ่งค่ะออนรู้ว่ากางเกงในที่ตั้งอยู่นี่เป็นตัวพี่
มีการจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายระบบวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ
พี่เป็นคนเล่นในกันไม่ได้เล่นเนื่องจากว่าที่กันเล่นในกันไม่ได้ใช้ตัวนี้นะคะผม
หน้าที่ในการกำกับนโยบาย ของประเทศ ต้องมีเอกภาพในทุกๆมิตินะครับเช่นการกำหนดทิศทางการจัดสรรงบประมาณ
ออนรู้ค่ะออนรู้
การให้กรอบสนับสนุนการเสริมสร้างขีดความสามารถการเชื่อมโยงเครือข่ายวิจัยทั้งในและต่างประเทศการปรับปรุงคนและโครงสร้างพื้นฐาน
เหรอ เหรอ อ่าเราก็จะขึ้นที่ได้
การปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบข้อบังคับตลอดจนการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปนะครับ
ใช่ไงก็ไม่ไว้ใจไง อย่างพี่น่าไว้ใจด้วยเหรอ
ยกตัวอย่างการขับเคลื่อนนวัตกรรม
มานะคะ อันนี้เราจะมาลอง
และอุตสาหกรรมอาหาร ของประเทศ
ล้มทีมกันนะคะ
ภายใต้โครงการเมืองนวัตกรรมอาหารนะครับซึ่งเป็น
เราจะมาลองล้มทีมกัน
อุตสาหกรรม ใหม่
รอออนรวม
หนึ่งในอุตสาหกรรมใหม่ห้านะฮะ
แบบนึง <laughs> ซึ่งตอนนี้ออนกำลังกากมากเลย
ห้าอุตสาหกรรมใหม่ห้า ที่อินโนโพลีก็มีการ
ว้าวออนคงต้องหนีแล้วจากที่ออนต้องรอรวมนะคะ
สร้างเขื่อนอาหาร
ถ้ารอตอนนี้คงไม่ไหวนะคะ
ประเทศไทยเป็นผู้โลกอย่างแท้จริง
เนื่องจากว่า
นี่ก็เป็นหนึ่งในที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับก็ได้ประกาศไปแล้วตั้งแต่ปี
ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เพราะแบบว่าตัวออนมันเล็กนะคะ
สามารถสนับสนุนการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม
แล้วถ้าเกิดเขาโดนมากินตัวเล็กออนอีกมันจะยิ่งทำให้
ตลอด ทั้งห่วงโซ่คุณค่านะครับตั้งแต่ในฟาร์ม
แบบ
การจัดการหลังเก็บเกี่ยวการพัฒนาและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ตลาด
ชีวิตออน ก็เล่นค่ะแล้วแต่
อันนี้ก็เพื่อที่จะดึงดูดบริษัทผู้ผลิตหรือวิจัยพัฒนาอาหารชั้นนำของโลกนะครับ
แต่หมีถือตัวพี่ตัวพี่ก็ไม่ได้นี่ออนแล้ว
มาลงทุนในกิจการด้านนวัตกรรมอาหารในประเทศไทย
ไม่มีฟ้าอะไร
เราก็มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์แรงจูงใจด้านภาษีในเรื่องการนำเข้าเครื่องจักร้นะครับ
โอ ขอบคุณค่ะอ่านะคะ
และผู้เชี่ยวชาญต่างชาติในไทยไม่ต้องกลัวเขามาแย่งงานหรอกนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็
เราเฉพาะผู้เชี่ยวชาญเข้ามาแรงงานเราก็
ทำการอ่า ตอนนี้เราก็มา
ลงทะเบียนไว้ด้วยนะครับการถือกรรมสิทธิ์ที่ดินเพื่อประกอบกิจการ
คองเซิร์ฟได้แล้วนะคะ
เขาก็เป็นการเช่านะครับยังไงก็ยังเป็นของเราอยู่ทั้งหมดนะครับ สองก็คือเพื่อเป็นการสนับสนุนให้บริษัทเอกชนไทยทุกระดับ
อ่าค่ะ ก็เรายึดเซิร์ฟของเซิร์ฟได้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ตั้งแต่สตาร์ทอัพเอส เอ็ม อี ไปจนถึงบริษัทไทยขนาดใหญ่ได้เข้ามีส่วนร่วม
ก็เหลือแค่แบบ ไอ้นี่เฉยๆเนาะ
ในห่วงโซ่คุณค่าของอุตสาหกรรมอาหารระดับโลก
ว้าว
เพื่อยกระดับความสามารถของสตาร์ทอัพและ
ทำไม เอ่อ
เอส เอ็ม อี กำหนดเพิ่มเติมนโยบายสนับสนุนความรู้และเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น
ทีนี้ทีมของออนก็ไปแล้ว
และที่สำคัญนะครับ
นะฮะก็เหลือแค่ออนอีกแล้วนะคะคือเขาไปแล้ว
ก็เป็นการกระตุ้นการใช้วัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ในประเทศ เพื่อจะสร้างมูลค่าสูงสุด
ใช่ ออนตกอีกแล้วนะ
ทางด้านการเกษตรในรูปแบบอาหาร
อ่า ตอนนี้ก็มาดูกันดีกว่า
แก้ปัญหาผลผลิตที่ล้นตลาดราคาตกต่ำด้วยการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยเพิ่ม
ว่าออนจะ เล่นไปได้ถึงไหนอีกเมื่อไหร่
มูลค่า และการต่อยอดในเชิงพาณิชย์อาหารฮาลาลอาหารโคเชอร์อาหารสำหรับผู้ป่วยผู้สูงอายุอาหารและยาบำรุงกำลังผักและผลไม้ออร์แกนิกเป็นต้นนะครับ
เนาะ อ่า อ่านะคะตอนนี้ก็
อันนี้ก็คงจะไปเชื่อมต่อกับแนวทางประชารัฐด้วยนะครับเป็นความสำเร็จ
ที่เราที่ออนได้ที่หนึ่งเพราะออนมีความเอ้ย ออนมีคน
ในขั้นที่หนึ่งนะครับเราคงต้องขับเคลื่อนต่อไป
ช่วยเหลือ นะคะซึ่งตอนนี้เขาก็ยอมตายจากที่สอง
ทั้งนี้ผมเชื่อเกิดจากความร่วมมือทาง
เอ่อ
แนวทางของประชารัฐเนี่ยมันจะทำให้ประชาชนและเกษตรกรไทย
กลายเป็น กลายเป็นที่เท่าไหร่เนี่ยแหละเนาะ
ตลอดจนหน่วยงานของรัฐเก้าหน่วยงานสิบสามบริษัทเอกชน
อืม อ่า ไหนนะ
สิบสองมหาวิทยาลัยและหนึ่งสมาคม
กลายเป็นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
นะครับเจริญเติบโตไปด้วยกัน จากการจัดงานที่ผ่านมาในเรื่องนวัตกรรมคุณภาพสินค้าอาหารไทยนะครับ
ค่ะ ก็ที่สาม
มีศักยภาพมากมีต่างประเทศสนใจมากมายนะครับ
ที่สามกับที่หนึ่งจะเอาอะไรมากคะ
แล้วก็มาตื่นตะลึงกับ ความสามารถของประเทศไทยในการผลิตอาหาร
ขอถาม ข้างล่างก็มีที่สองประกบไงคะ
และการแปรรูปนะครับ สำหรับการดำเนินการต่างๆนั้นหากมีการบริหารจัดการที่ถูกต้องเหมาะสม นะครับเราก็ต้องทำด้วยการบริการกิจกรรมของหน่วยงาน
จะไปอะไรเรา
แล้วก็ทำตามหลักวิชาการด้วยทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ
อะไรออนก็ไม่มีทีมนะ
นะคิดจะทำแล้วก็ทำไม่มีหลักวิชา
ทำไม
ไม่มีการมาปรับแก้ประยุกต์ใช้อะไร
มันมันแยกกี่ตัวพี่
มันถึงแก้ปัญหาอะไรไม่ได้สักอย่างนะครับเราต้องมาด้วยกัน
อ๋อแยกสองเองเหรอ โดดไปไม่ได้ว่ะ
นะครับเดิน
เฮ้อแย่
ระหว่างคนทำคนคิดนะคนที่จะ
เออเออหาหาช่วยหาช่วย
บริหาร นะครับเคลื่อน
ซึ่งมันก็
หลายส่วนด้วยกันนะครับไม่งั้นมันจะไปด้วยกันไม่ได้
มันมันมันมั่วมากเอ้ย อยากกินทีมออนดิโห
เราถึงจะแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนนะครับรัฐบาลนี้ดำเนินการลักษณะนี้อยู่ทั้งหมดนะครับ
เอ้ยข้างบนสุดยังอะข้างบนอะ
ในทุกโครงการ
เดี๋ยวมา
ที่ตัวอย่าง
คอยดูดีกว่า
ที่เป็นอุทาหรณ์
ถอยถอย
อาจจะเป็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ
เผื่อออนจะเป๊ก
นะและอีกตัวอย่างก็ตัวอย่างที่ยังไม่เป็นแนวทางนำไปสู่ความสำเร็จดังนี้นะครับ
มัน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 กดส่งสกอร์ให้ใครก็ไม่รู้อะ
ตัวอย่างที่หนึ่ง
กดส่งสกอร์ให้ใครก็ไม่รู้
ก็คือความสำเร็จในการยุติการถ่ายทอดเชื้อ
นี่นะคะเราก็จะเอาสกอร์คืนที่สองไปแล้วเนาะ
เอชไอวี และซิฟิลิสจากแม่สู่ลูก
มาเล่นแค่พื้นๆแค่นี้แหละบ๊ายบายไปแล้ว
โดยต่ำกว่าร้อยละสองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
<laughs> ก็
เป็นประเทศแรกในอาเซียนและเป็นประเทศที่สองของโลก
ไว้ ยังไงเดี๋ยวออนหาลงคลิปใหม่แล้วกัน
ทั้งนี้จากการประเมินและรับรองขององค์การอนามัยโลกนะครับ นี้ก็ขอให้ทุกคนได้ภูมิใจเป็นผลจากการจัดทำยุทธศาสตร์เอดส์ของชาติในการป้องกันการติดเชื้อรายใหม่
ขอโทษขอโทษแป๊บนึงบอกให้
ซึ่งครอบคลุมทุกกลุ่มอายุทั้งผู้หญิงผู้ชายและเด็ก มีการกำหนดวิธีการนะครับนั่นก็คือหนึ่งคือการตรวจเลือด ให้รู้สถานการณ์การติดเชื้อ
พี่หนามานี่ตรงเนี้ย
เอชไอวีและติดตามผล
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวออนให้สกอร์
สองก็คือการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยยาต้านไวรัสที่มีประสิทธิภาพสูง
อ่ะ
ซึ่งจะบรรจุอยู่ในชุดสิทธิประโยชน์ สามคือการเตรียมทุกสถานบริการ
อ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะไว้
และบุคลากรสาธารณสุข
เจอกันใหม่เนาะเอ้ยออนไม่มีกระสิ่งนะ
ให้มีความพร้อมในการบริการในทุกระดับและสี่
ออนดับหมดออนไม่มีกระสิ่งแล้วบายค่ะ
การสร้างพันธุ์ให้เร็วตามนโยบาย ฝากของทุกที่